สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้นะคะจ๋ามีข่าวเอามาแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะคะ อยู่พื้นที่ไหนเดี๋ยวตรวจสอบกันได้เลยสำหรับ เพื่อนๆนะคะที่ได้ยินข่าวมาเนาะว่าจะมีการยกเลิกบัตรทอง 30 บาททั้งหมด 84 แห่งนะคะ ครั้งแรกนะคะ ยกเลิกจำนวน 18 แห่งและยกเลิกเพิ่มอีก 66 แห่ง แต่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เนาะทั้งหมด 64 แห่งอะที่มีรายชื่อออกมานะคะ จะเป็น ส่วนมากจะเป็นคลินิกนะคะ แล้วมีกลุ่มไหนบ้างนะ มีกลุ่มไหนบ้างที่จะมีผลกระทบนะคะ จากการยกเลิกบัตรทอง 30 บาท อันนี้นะคะไม่ใช่ว่าจะเป็นการยกเลิกที่แบบว่า คือไม่อะไรเลยนะคะ คือเหตุผลที่เขายกเลิกเขามีนะคะ มีเหตุผลแล้วคราวนี้คือเพื่อนๆก็ยังคงใช้สิทธิ์นี้ แต่ว่าไปใช้ในสิทธิ์ของโรงพยาบาลแห่งรัฐ คือว่าเราไม่ต้องเข้าคลินิกไงเข้าไปที่โรงพยาบาลตำบลนะคะ โรงพยาบาลแห่งรัฐ แต่อีกหนึ่งเหตุผลนะคะ นั่นก็คือ ด้วยคิวที่ยาวนะคะ คิวที่ยาวแล้วก็ไปต้องเสียสละเวลาของเราทั้งวันใน1วันนะ ที่ต้องไปนะคะ เพราะว่ามัน คนที่ต้องใช้ สวัสดิการสิ่งนี้คือว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากนะ เยอะมากเนาะ เพราะว่าเอกชนนะคะ ค่ารักษาแพง แพงมากนะ เหมือนกับ ยกตัวอย่างเลย เจาะเลือด เหมือนที่หลานชายของจ๋าเองนะ ไปเจาะเลือดของโรงพยาบาลเอกชนนะ คือเขาจะเป็นโรคเลือดจางเลือดจางแล้วคราวนี้จะไปเจาะหาโรค แล้วคราวนี้ถ้าไปของรัฐใช่ไหม จะใช้เวลาทั้งวัน แต่ถ้าไปของเอกชนจริงอยู่ใช้เวลาอย่างมากก็แค่1ชั่วโมงนะคะ แต่ค่าใช้จ่ายนะคะ 1,000 บาทนะ แค่ไปตรวจเลือดเจาะเลือดไปตรวจอะ หาว่า ตอนนั้นเนาะน้องเป็น โรคเลือดจางนะคะ อันเนี้ยก็แค่นี้นะคะ แค่ว่า หาโรคหาเชื้อว่ามีระยะรุนแรงหรือเปล่า หรือว่าระยะแบบว่าต้องกินยารักษานะแค่นี้นะคะ 1,000 บาท แต่ถ้าเราไปของรัฐอะเราไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ แต่ว่าเราต้องเสียเวลาทั้งวันแล้ว น้องก็เด็กอะส่วนมากเด็กอะเขาจะค่อนข้างผู้ปกครองเนาะค่อนข้างที่จะพาเข้าที่คลินิกส่วนมากนะ พาเข้าที่คลินิกแล้วก็จะเอกชนนะคะเมื่อจ๋าทำประกันสังคมจ๋าก็เลือกโรงพยาบาลเอกชนนะคะ เพราะว่า สะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะ อันนี้คือมาอันดับหนึ่งนะคะ สะดวกรวดเร็วนะ คือว่าถ้าโรงพยาบาลที่ใกล้แต่คิวยาวก็ไม่ไหวนะ เพราะว่ามันเสียเวลาของเราด้วยนะคะอ่ะ มีผลกระทบนะคะต่อประชาชนประมาณ 800,000 คนนะ3 กลุ่มนะคะ 1. ผู้ป่วยในคลินิกที่ถูกยกเลิก2นะคะหญิงตั้งครรภ์ที่มีนัดตรวจครรภ์หรือนัดคลอด 3นะคะผู้ป่วยฟอกไตต่อเนื่องซึ่ง คลินิกนะคะคลินิกผู้ป่วยในคลินิกก็จะเป็นประมาณ คนที่ไปรักษาแบบไข้หวัดตอนกลางคืนอะไรประมาณนี้นะคะแบบ ด้วยความรวดเร็วอะไรประมาณนี้นะ2นะคะหญิงตั้งครรภ์ก็คือว่า หญิงที่กำลังมีน้อง หลายท่านนะคะที่กำลังมีน้องเนาะส่วนมากนะคะ 100% นะคะจะเข้าคลินิกนะจะเข้าคลินิกส่วนมากแต่คลินิกบางที่นะคะก็จะมีการมีค่าใช้จ่ายนะคะไม่ว่าจะฉีดวัคซีน มียานะคะแล้วก็ จะมีการแบบ รักษาอะไรหรือว่าการไปฝากครรภ์อุลตราซาวด์อะไรประมาณนี้นะคะคือมันสะดวกไง สะดวกแล้วก็ ไม่เสียเวลาเยอะนะคะส่วนมากนะหมอนัดเนาะหลังเลิกงาน 5 โมงเย็นอะไรประมาณนี้ แต่ถ้า 5 โมงเย็นใช่ไหมเราไปคลินิกอ่ะมันเข้าง่ายไงแต่ถ้าว่า ของ โรงพยาบาลนะต้องนัดจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์คือว่า ไม่ได้นะคะอันเนี้ยแล้วก็จันทร์ถึงศุกร์ก็ต้องเสียสละเวลางานเราด้วยไง ส่วนมากนะคะ คนหญิงตั้งครรภ์อ่ะส่วนมากจะเข้าคลินิกนะ อันนี้ก็เลยฝากบอกนะคะแล้วก็3ผู้ป่วยฟอกไตต่อเนื่องซึ่งมันก็ถือว่าเป็นความสะดวกสบายนะคะที่ต้องเข้าบริการที่คลินิกนะ ผู้ป่วยฟอกไตต่อเนื่องนะคะแต่นะว่าถ้าหากว่ายกเลิก ถ้าหากยกเลิกบัตรทองนะคะทั้งหมด 800,000 รายที่ ได้รับผลกระทบนะคะคือว่ามันก็ไม่ได้ว่าตัดไปทันทีนะคะคือว่าไม่ได้ว่า คุณเข้าคลินิกอยู่นะคะคุณเข้าคลินิกอยู่แล้วคุณจะไม่ได้การรักษาหรือว่า รับรองอะไรนะคะก็ไม่ใช่นะคะคือว่าคลินิกที่ถูกยกเลิกอ่ะมันมีเหตุผลนะคะนั่นก็คือจะเป็นเรื่องของ การเบิกจ่ายที่ไม่ถูกต้อง ประมาณนี้นะคะอันนี้จ๋าก็เคยได้ยินข่าวมาเหมือนกันนะคะนานแล้วแหละแต่ว่า อันนี้มันพูดกันไม่ได้นะคะคือการตรวจสอบเท่านั้นนะคะแล้วคราวนี้การถูกยกเลิก ยกเลิกไปนะคะยกเลิก กับคลินิกนะคะที่มีส่วนนะคะทั้งหมด64แห่งเนี้ยที่มีรายชื่อนะคะ รายชื่อคลินิกทั้งหมดนะคะ64แห่งที่ถูกยกเลิกไป แล้วเพื่อนๆนะคะที่อยู่บริเวณไหนนะ ทั้งโรงพยาบาลทั้งคลินิกนะคะอยู่แถวแถวไหนอ่ะเพื่อนๆก็ตรวจสอบได้นะคะแล้วก็ใช้บริการ ขอย้ายไปใช้บริการอีกที่นึงก็ได้นะคะคือว่าเขาไม่ได้ตัดสิทธิ์ถึงขนาดกับขั้นว่า คลินิกเนี้ยตัดไปหรือแล้วคุณก็ต้องถูกยกเลิกไปอันนี้ก็ไม่ใช่แต่ว่าที่สำคัญนะนั่นก็คือหญิงตั้งครรภ์กับผู้ป่วยฟอกไตต่อเนื่องนะที่มีผลกระทบอย่างมากเพราะว่าหญิงตั้งครรภ์นะคะผลกระทบนั้นหนึ่งก็คือว่าจะมีผลทางด้าน สมมติทำงานจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมถ้าไปบริการที่โรงพยาบาลนะคะ ต้องเสียสละเวลางานเพราะว่าคนท้องอ่ะต้องทำงานเช้าตลอดนะคะแล้ว ต้องไปรับบริการนะคะต้องเสียสละประมาณว่าต้องลางานประมาณนั้นนะคะแล้วคนท้องเนาะเขาจะนัดส่วนมาก1เดือนต่อครั้งนะคะที่หมอนัดไป ไม่ว่าจะไปฉีดยาตรวจครรภ์หรือว่ากินยาอะไรประมาณฉีดวัคซีนอะไรด้วยประมาณนี้นะคะหมอจะนัดเข้าไปตรวจดูครรภ์ซึ่งจ๋าเองก็ไม่เคยท้องหรอกแต่ว่าก็ศึกษามาอยู่นะคะเรื่องคนท้องเนาะ อีกอย่างผู้ป่วยฟอกไตนะคะผู้ป่วยฟอกไตอันนี้นะคะผลกระทบก็ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเกี่ยวข้องกับลูกหลานนะคะเพราะว่าต้องพามาหาหมอเนาะมาฟอกไตนะคะต้องเสียสละเวลางานด้วยนะคะถ้าหากทำงานทางด้าน เป็นลูกจ้าง นะคะมันจะ ลำบากหน่อยนะคะในการ พาไปฟอกไตเนาะ มันต้อง เสียสละทุกอย่างนะคะแต่ถ้าเข้าคลินิกเนาะเราไปหลังเลิกงานก็ได้ไง อันเนี้ยนะคะก็แต่ถ้าหากไปบริการพื้นที่ ตำบลนะ อนามัยนั่นเองก็ถ้าหากไปที่อนามัยอ่ะมันก็จะ คล้ายกับว่า จันทร์ถึงศุกร์เหมือนกันนะคะเสาร์ก็เป็นบางที่นะคะที่เปิดแล้วบางครั้งนะ มันถามว่าลำบากก็ลำบากอยู่นะคะถ้าเข้าคลินิกอ่ะ คลินิกจะเปิด ซึ่งถ้าเราเลิกงานตอน 5 โมงเย็นใช่ไหมเราก็ไปเข้าคลินิกได้เนาะสำหรับ หญิงตั้งครรภ์กับคนฟอกไตอันนี้นะก็ผลกระทบนะคะส่วนนะคะทั้งหมด64แห่งที่ ถูกยกเลิกนะแต่นะคะไม่ใช่ว่า ยกเลิกแล้วเราจะไม่มีสิทธิ์อะไรเลยนะคะยกเลิกแต่ว่าเราย้ายเข้าไป ให้เขาเรียกว่าอะไรนะ คือเพิ่มการรักษานะคะทางด้านโรงพยาบาลรัฐนะคะแล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลประมาณนี้นะคะนะคะคลินิกทางนี้ยกเลิกไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะทั้งหมด64ที่ที่ตอนนี้มีรายชื่อมานะคะเพื่อนๆใช้บริการที่โรงพยาบาลไหนคลินิกไหนนะคะเพื่อนๆก็ตรวจสอบเอาได้เลยนะคะเดี๋ยวจ๋าจะขึ้นให้เลยนะคะก็จะมีนะคะอาทินะคะโรงพยาบาลบางไผ่โรงพยาบาลปิยเวชโรงพยาบาลทั่วไปขนาดเล็กอันนันอาโรงพยาบาลวิชัยเวชแยกไฟฉาย โรงพยาบาลพระราม2โรงพยาบาลสุขสวัสดิ์โรงพยาบาลบางขุนเทียน1เทียนทะเลคลินิกเวชกรรมนะคะแล้วก็บางขุนเทียน2เวชกรรมนะคะคลินิกเวชกรรม บางบอนคลินิกนะคะคลินิกเวชกรรมลาซานนะคะธนารมสหคลินิกเนาะ คลินิกเวชกรรมทุ่งครุนะคะทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะขึ้นให้เลย เพื่อนๆก็ตรวจสอบได้นะคะว่าอยู่บริเวณไหนนะทั้งหมด 64 แห่งตอนนี้นะคะที่มีรายชื่อ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจ๋าจะมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ